พวกเราทั้งหลาย จงเข้าใจให้ได้ว่าพวกเราคือจิตคือธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ จำตรงนี้ให้ดีนะ พวกเราจะเข้าถึงธรรมชาตินี้ได้เข้าไปรู้จักธรรมชาตินี้ได้ด้วยวิธีการที่ พวกเราลองเกาะเสียงพระอาจารย์ดูก็ได้ พวกเราเกาะเสียงพระอาจารย์ไปเรื่อยนะ แล้วอย่างตามดีๆ พวกเรา ตั้งความรู้สึกอยู่กับเสียงพระอาจารย์อยู่ภายในจิตพวกเรานะ ขณะนี้พวกเราได้เห็นไหมว่าเสียงพระอาจารย์ มันดังอยู่กึ่งกลางจิตของพวกเรา เห็นได้ไหม พวกเรารู้ไหมว่าตอนนี้จิตพวกเราก็กำลังรับรู้อยู่ภายในจิตพวกเรา มันตั้งอยู่ที่จิตอยู่ที่บริเวณอุปมานะ อุปมาอยู่บริเวณหน้าอกพวกเราบริเวณลิ้นปี่อุปมานะเนี่ย พวกเราแค่ตั้งความรู้สึกว่ากำลังมีเสียงกระทบรับรู้อยู่กึ่งกลางจิตตรงนี้อุปมานะ หรือพวกเราจะไม่ต้องกำหนดว่ามันอยู่ตรงไหนก็ได้ เอาเป็นว่าพวกเรารู้ว่าพวกเรากำลังรู้อยู่ถึงเสียงพระอาจารย์อยู่ภายในลึกๆอยู่ภายใน รู้ถึงเสียงนี้ไปเรื่อยนะ ขณะที่พวกเราเกาะอยู่กับเสียงนี้ จิตของพวกเราก็จะ ตั้งมั่นอยู่ สังเกตดีๆจิตพวกเรามันตั้งอยู่กับเสียงนี้อยู่ จิตของพวกเราก็ เกาะอยู่ตั้งมั่นอยู่ตื่นรู้อยู่ภายในอยู่ ทีนี้พวกเรา น้อมตามกระแสเสียงของพระอาจารย์ลงไปเรื่อย พวกเราอย่างลึกลงไปนะ อย่างลึกลงไป ในกระแสเสียงของพระอาจารย์นี้ตามเสียงไปเรื่อยนะ ลึก พวกเราก่อเสียงอย่างนี้จนหลุดลึกลงไปอุปมาเหมือนกับว่า มันเป็นความว่างเปล่าลึกลงไปในความว่างเปล่าเหมือนมันเป็นท่อใหญ่ๆลึกลงไปจนกว่าจะสุด หัวใจของพวกเรา เมื่อเราลงไปในท่อใหญ่ๆลึกๆลงไปนะ เดี๋ยวจะพาลงไปถึงฐานของจิต ตามเสียงไปเรื่อย ทำใหม่อีกรอบหนึ่ง พวกเราอาจจะหายใจเข้าลึกจนสุดก็ได้หายใจออกผ่อนคลายสบายๆก็ได้ แล้วอย่างตามเสียงไปเรื่อยก็เสียงไปเรื่อยนะ เริ่ม ลึกลงไป ลึกลงไปข้างในจิตพวกเรานะลึกลงไปข้างในจิตที่มันว่างเปล่าใส บริสุทธิ์ลึกลงไป ตามเสียงไปเรื่อยลึ จนกว่ามันจะสว่างอยู่ภายในโล่งอยู่ภายในไม่เหลือเรานะ อย่างลึกลงไปสำหรับผู้ที่ อย่างลงไปได้ยังไม่สุดตามเสียงไปต่ออีก ครั้งหนึ่ง อย่างลึกลงไปในความว่างโล่งที่ไม่มีอะไรแห่งจิตเรา อย่างลึกลงไปลึก สุดหัวใจแล้วไม่เหลืออะไรแล้วมันจะสว่างอยู่ภายในนะ โล่งสุดๆเลยมันจะไม่เหลือความรู้สึก ว่ามีเราอยู่ตรงนั้นเลยแต่มันก็ยังมีผู้ไปรู้อยู่ตรงนั้นอยู่นะ ใครถึงตรงนี้ได้ พวกเราจะ สังเกตเห็นว่า ตอนนี้มัน สงบมาก มันไม่มีความคิดปรุงแต่ง อารมณ์ใดๆอยู่ภายในเลย มันจะโล่งมันจะว่างมันจะสว่างอยู่ภายใน สงบที่สุด ตรงนี้เป็นของเล่นให้พวกเราได้มารู้จักจิต ว่าจิตของพวกเรามันเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ยังไง แต่อย่ายึดว่ามีเราไปได้อะไรนะ เพราะว่าขั้นนี้เป็นขั้นที่จิตมันเข้าไปรู้จักเฉยๆคือความรู้สึกเราเข้าไปตั้งอยู่ในฐานของจิตนั่นเอง เมื่อความรู้สึกเราไปตั้งอยู่ในฐานของจิตก็จะไปรู้ถึง ความลึกของจิตพวกเราที่มันจะสว่าง แล้วมันก็ว่างมากอยู่ภายในนั้น ทีนี้พวกเราลองพิจารณาต่อ มาเดินปัญญาต่อนั่นเองนะว่า ธรรมชาติ ที่มันว่างเปล่าใส ไม่มีอะไรตรงนี้ พวกเรา พิจารณาดูสิมีอะไรที่เป็นเราไหม มันมีอะไรบ้างที่เป็นเราเป็นของของเราอยู่ในนี้ไหม ธรรมชาตินี้เป็นธรรมชาติแห่งจิต เดิมแท้ของพวกเรา มันเป็นสุญญตาธาตุเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ พวกเราพิจารณาดู ว่าเสียงที่กระทบจิตพวกเราอยู่ตอนนี้ พวกเราเห็นได้ไหมว่า ตอนนี้มันรับรู้ของมันเอง พวกเราเห็นได้ไหมมันรับรู้ของมันเอง มันเหมือนกับว่ามันมีอาการกระเพื่อมอยู่รอบนอกกระเพื่อมเป็นอาการรับรู้ของมันเอง เห็นได้ไหมว่ามันไม่มีเราเป็นผู้ไปรับรู้เลย ขณะที่พวกเราลองพูดในใจดู พวกเราลองพูดในใจดู หรือพูดเปล่งเสียงออกมาก็ได้ พวกเราจะเห็นว่าเสียงที่พูดนี้ มันก็ไม่ใช่เราเช่นกัน มันเป็นเพียงอาการกระเพื่อมของธรรมชาติที่ว่างเปล่าภายนอก มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น มันกระเพื่อมเป็นอะไรบางอย่าง สิ่งนี้ไม่เรียกว่าเสียง พวกเราเห็นได้ไหม ธรรมชาติบางอย่างเขากำลังกระเพื่อม สิ่งนี้ไม่ใช่เสียง และมันก็ไม่ได้เกิด และมันก็ไม่ได้ดับด้วย สังเกตได้ไหม มันไม่มีภาษาพูดว่ามันเป็นอะไร มันเป็นแต่เพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่กระเพื่อม กระเพื่อมเป็นเสียง กระเพื่อมเป็นมโนภาพ กระเพื่อมเป็นอารมณ์ อาการทั้งสามตัวนี้ แม้แต่กระเพื่อมเป็นอาการรับรู้ อาการกระเพื่อมทั้งสี่ตัวนี้ มันเป็นธรรมชาติที่เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น พวกเราเห็นความจริงนี้ได้ไหม เห็นไหมว่ามันไม่มีอะไรเป็นเรา พวกเราเห็นไหมว่าธรรมชาติที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นี้ มันไม่ต้องสร้างขึ้นมา ไม่ต้องสร้างเขาขึ้นมา เห็นได้ไหม ธรรมชาติว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นี้ ไม่ต้องรักษาด้วย เขาว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ของเขาอยู่อย่างนี้ พวกเราเห็นได้ไหม พวกเราแค่ ยังเข้าไปให้ถึงนะ น้อมลงไปให้สัมผัสลงไปให้ละเอียดลงไปดีๆ ใครที่ยังไม่แตะสัมผัสถึงความว่างโล่งแห่งจิตตรงนี้ พวกเราต้องกลับไปฟังเทปพระอาจารย์บ่อยๆนะขณะที่พวกเราพิจารณาธรรมอยู่ตอนนี้ ธาตุที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ตรงนี้ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของ บริสุทธิ์มาก พวกเราเห็นความบริสุทธิ์ที่ไม่ได้เป็นอะไรตรงนี้ไหม ความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ที่ไม่ได้เป็นอะไรเลยตรงนี้ มันไม่มีเราอยู่ตรงนี้เลยเห็นได้ไหม ในความไม่มีอะไรเลยตรงนี้ มันไม่มีเพศหญิงเพศชายอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม แล้วพวกเรากลับมาโง่ยึดว่าเราเป็นชายเป็นหญิง เพราะเหตุใด เพราะเรากำลังกระเพื่อมคิดเอาเองใช่หรือไม่ เห็นอาการที่มันกระเพื่อมเป็นเสียง เป็นภาษาสมมุติให้ค่าว่าเราเป็นชายเป็นหญิงไหม ใครเห็นได้ จะเกิดความเข้าใจละเอียดลึกซึ้งไปเรื่อยๆนะ ขณะที่ พวกเราได้เห็น อาการกระเพื่อมเหล่านี้ ที่มันกระเพื่อมอยู่รอบนอกนี้ไม่ใช่เรา พวกเราจะสังเกตเห็นถึงความบริสุทธิ์มากแห่งจิตของพวกเรา ที่เขาไม่ได้เป็นอะไรเลยเขากลืนไปทั้งอนันตจักรวาล ธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นี้เขาไม่ไปไม่มา พวกเราเห็นได้ใช่ไหม ธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นี้เขาไม่เกิดไม่ดับด้วย ไม่เกิดแล้วก็ไม่แตกสลายด้วย เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรอะไรทั้งสิ้น เห็นได้ไหม เนี่ยเห็นได้เมื่อไหร่ก็จะเข้าใจละเอียดซึ้งไปเรื่อยนะ ธรรมชาตินี้เขาไม่เกิดไม่ดับไม่แตกสลาย อ้าวสรุปแล้วอะไรเกิดสรุปแล้วอะไรดับ ฮะมีอะไรเกิดมีอะไรแตกสลายไหม มีการเกิดการตุยของธรรมชาตินี้ไหม ไม่มีเลยใช่ไหม แล้วเรากลับไปหลง ว่ามีการเกิด เรากลับไปทุกข์ว่ามีการ ตุย พวกเราเห็น ความโง่เขลาแห่งจิตไหม ธรรมชาตินี้ไม่มีเพศพวกเรากลับให้ค่าว่าเราเป็นชายเป็นหญิงเป็นไงโง่เขลาแห่งจิตเห็นอวิชชาตรงนี้ไหม ธรรมชาตินี้ เขาไม่ได้มีอายุ เห็นได้ไหม ธรรมชาตินี้เขาไม่ได้มีอายุเลยเขาเป็นธาตุซีโร่ ไม่ได้มีกาลเวลาอยู่ในนี้เลย แล้วเราก็มาหลงยึดว่าเรามีอายุเท่านี้ ธรรมชาตินี้ไม่มีชื่อไม่มีนามสกุล แต่เราก็มาหลงยึดว่ามีชื่อเรามีชื่อ เรามีนามสกุล เห็นความโง่เขลาอวิชชาตรงนี้ไหม ในธรรมชาติอันว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นี้ เขาไม่มีพ่อแม่คลอดเขาขึ้นมาเห็นได้ไหม แต่ พวกเรากลับมาหลงยึด ว่าเรามี พ่อแม่มีญาติพี่น้องมีสามีภรรยามีบุตรธิดา มีบ้านรถทรัพย์สมบัติ พวกเราเห็นการปรุงแต่ง ที่ไม่ได้มีตัวตน ที่พวกเราหลงปั้นหลงยึดกันเอาเองนี้ไหม เห็นไหมว่ามันไม่มีอะไรเลย เป็นเราเป็นของของเราสักอย่าง มันเหมือนกับความฝันไหม เราคือธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นี้ แต่เรากลับฝันว่าเรามีร่างกาย ฝันว่าเราเป็นชายหญิงมีชื่อมีนามสกุลมีอายุ ฝันว่าเรามีพ่อแม่ญาติพี่น้อง มีวงตระกูลอยู่ในประเทศนั้นที่นี่ พวกเราเห็นความจริงนี้ได้ยอมรับความจริงนี้ได้ มันจะเกิดความเบาโล่ง น้ำตาร่วงไปเรื่อย มันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของของเราสักสิ่งสักอย่าง แต่สัตว์โลกกลับมาหลงเข้าใจว่าตัวเองเป็นสัตว์โลก ทั้งๆที่พวกเราทั้งหลายคือจิตคือธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มากๆ ทีนี้ธรรมชาตินี้มันกลืนไปทั้งอนันตจักรวาลกลืนไปกับทุกสรรพสิ่งเลยใช่หรือไม่ เห็นได้ไหม มันไม่ได้แบ่งแยกว่าเป็นอะไรเลย มันกลืนไปกับทุกสรรพสิ่ง ว่างเปล่าโล่งไปหมด ธรรมชาตินี้ไม่ได้มืดไม่ได้สว่างด้วย มันใสมาก มันกลืนไปกับทุกอย่าง แล้วธรรมชาตินี้ เขาก็ไม่ได้มีบุญมีบาป มีดีมีชั่ว มีกุศลอกุศล เนี่ย พวกเราเห็นได้ไหม พวกเราไปแสวงหาสิ่งต่างๆภายนอก พวกเราก็ให้ค่าว่าอย่างนี้เป็นบุญ เอาเงินไปซื้อมรรคผลนิพพาน เอาเงินไปซื้อทุกสรรพสิ่งสร้างวัตถุธาตุเต็มโลก แล้วก็บอกว่าเป็นบุญ พวกเราว่าในธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นี้มันมีบุญมีบาป มีดีมีชั่ว มีกุศลอกุศลใดๆไหม พวกเราเอาร่างกายไปปฏิบัติด้วยรูปแบบมากมายอยู่ในป่าในเขาเพื่อจะแสวงหาธรรมะ พวกเราเห็นไหมว่าเป็นการส่งจิตออกนอกทั้งหมดเลย ในธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นี้มันไม่ได้เป็นอะไรเลย พวกเราเห็นได้ไหมว่า นี่คืออวิชชาความไม่รู้ที่จิตได้ไปหลงอาศัยอาการกระเพื่อมปรุงแต่งที่อยู่รอบนอก ธรรมะเป็นเรื่องแค่พวกเรามารู้จักจิต รู้ว่าจิตตรงนี้ธรรมชาติว่างเปล่าใสบริสุทธิ์นี้มันไม่มีเราเลย ไม่มีใครเป็นเจ้าของมารู้จักว่าเขาใสบริสุทธิ์ขนาดไหน ไม่ต้องไปสร้างเขาขึ้นมาไม่ต้องไปรักษา ผู้ที่ขาดปัญญา เวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยเกิดเวทนาขึ้นมาก็กล้า ก็มักจะเข้าสมาธิ ตัดการรับรู้ทุกอย่าง เพื่อจะหนีเวทนาหนีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหนีความคิดปรุงแต่ง เพราะเหตุใด เพราะความที่ไม่มีปัญญาเลยเพราะความที่ไปเห็น อาการต่างๆที่เป็นเวทนานั้นหรือความคิดปรุงแต่งนั้น ไปเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันมีตัวมีตนก็เลยหนีธรรมชาติ ทั้งๆที่ธรรมชาติปรุงแต่งทั้งหลายมันไม่ได้มีตัวมีตนมันเป็นเพียงอาการกระเพื่อม ของธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ที่มันกระเพื่อมอยู่รอบนอก พวกเราเห็นความโง่เขลาเห็นอวิชชาตรงนี้ไหม ผู้ที่โง่เขลาขาดปัญญา บางพวก เวลาที่จะจากโลกใบนี้ร่างกายกำลังจะหยุดทำงานเขาก็เข้าสมาธิหนี อาการ เวทนานั้นหนี ความคิดปรุงแต่งกลัวว่าจะคิดปรุงแต่ง กลัวว่าจะเกิดเวทนากล้า กลัวว่าจะเกิด เขาก็เลยเข้าสมาธิมันหนีความจริง อยู่กับความว่างไม่มีอะไร นี่คือจิตที่ขาดปัญญา เป็นจิตที่ไม่รู้ตามความเป็นจริง ธรรมชาติของจิตพวกเราเขาว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เห็นไหม เขาไม่เคยมีรูปร่าง ส่วนอาการที่กระเพื่อมอยู่รอบนอกเขานี้ ก็ไร้เจ้าของไร้ตัวตนเป็นแต่เพียงอะไรบางอย่าง ขณะที่ร่างกายกำลังจะหยุดทำงาน ผู้ที่มีปัญญาย่อมรู้ตามที่เป็นจริง ว่าอาการนั้นเขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนั้น จิตย่อมไม่หลงยึดอาการใดๆเพราะจิตได้รู้แจ้งว่าตนเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ย่อมไม่หนีความจริง ส่วนผู้ที่ขาดปัญญาย่อมหนีความจริง เข้าสมาธิแล้วก็จากโลกใบนี้ สุดท้ายก็ไปติดอยู่ในขั้นของพรหม พอสมาธิคลายตัวลงก็ดิ่งลงหม้อนรก เพราะเหตุใด เพราะขาดปัญญา จิตจะล่วงทุกข์ได้ก็ด้วยปัญญา พวกเราจำไว้นะ ให้พวกเราได้เห็นจิตที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ในรูปแบบคร่าวๆ ที่พระอาจารย์ได้ทำให้พวกเราเห็นคร่าวๆ นี้